สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel ครับ วันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนๆ คิดต่างและสวนกระแสกับ สิบ อันดับหุ้นกลุ่มโรงแรม ที่น่าเข้าซื้อที่สุดตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป ครับ วันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนๆ คิดต่างอย่างสวนกระแสพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสกับหุ้นกลุ่มโรงแรมครับ ใครๆก็รู้อยู่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่วิกฤตมากนะครับของหุ้นกลุ่มโรงแรม ซึ่งมาจากวิกฤตโรคระบาดนะครับที่ผ่านมาหุ้นโรงแรมเนี่ยนะครับราคาร่วงลงมามากจริงๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำอยู่ครับสำหรับผมแล้วเนี่ยผมจะมักจะเข้าหุ้นตอนช่วงวิกฤตนะครับ เพราะมันเป็นโอกาสของผมที่จะสามารถทำราคาได้ แต่ก็ต้องวัดดวงหน่อยนะครับ ว่ามันจะต่ำจริงหรือเปล่า หรือจะต่ำไปได้อีกนะครับ หุ้นบางตัวที่ผมจัดอันดับมาเนี่ยนะครับ ราคาเนี่ยต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับ จากราคาต้นปี ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จัก สิบ อันดับหุ้นกลุ่มโรงแรมที่น่าเข้าซื้อมากที่สุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปชมกันครับ ไปครับ หุ้นกลุ่มโรงแรมคงหนีไม่พ้นจากผลกระทบจากการระบาดของโรคร้ายไปทั่วโลก ซึ่งถือเป็นปัจจัยกดดันการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก แม้ในแต่ละบริษัทจะปรับกลยุทธ์กันอย่างเต็มที่ แต่ผลสุดท้ายเมื่อการท่องเที่ยวชะลอตัว อัตราการเข้าพักก็ชะลอตัวตามไปด้วยครับ ในประเทศเราถึงแม้ว่าโรคระบาดเริ่มจะคลี่คลายลงแล้ว แต่ผลประกอบการก็ยังไม่ดีขึ้นครับ อาจเป็นเพราะความกังวลของนักท่องเที่ยว และมาตรการล็อกดาวน์ที่ยังคงอยู่ หุ้นในกลุ่มโรงแรมบางตัว เป็นกลุ่มธุรกิจที่มีสาขาอยู่หลายประเทศครับ ดังนั้นผลกระทบจากโรคระบาดก็ขึ้นอยู่กับประเทศนั้นๆด้วย แต่ดูในภาพรวมแล้ว ทั้งผลประกอบการและราคาหุ้นลดลงมากอย่างเห็นได้ชัดครับแทบจะเป็นวิกฤตของหุ้นกลุ่มโรงแรมเลยทีเดียวครับ แต่ในทุกวิกฤตก็ย่อมมีโอกาสเสมอสำหรับคนที่เห็นต่าง ช่วงนี้คือช่วงราคาต่ำของหุ้นกลุ่มโรงแรม และที่สำคัญผ่านจุดต่ำสุดของราคาหุ้น เมื่อตอนเจอโรคระบาดใหม่ๆครับ ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด สิบ อันดับหุ้นกลุ่มโรงแรมชั้นนำที่น่าจะไปได้สวยหลังหมดโรคระบาดที่ราคาร่วงลงมากที่สุดครับ อันดับ สิบ หุ้นแชง บริษัทแชงกีล่าโฮเทลจำกัดมหาชน โดดเด่นที่สุดในริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วครับ ด้วยสถาปัตยกรรมรูปแบบคลาสสิก อยู่คู่เจ้าพระยาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่เราแล้วครับ โรงแรมอยู่ในเครือแชงกรีล่าโฮเทลแอนด์รีสอร์ท ซึ่งเป็นบริษัทโรงแรมและรีสอร์ทระดับนานาชาติที่ดำเนินกิจการอยู่ในฮ่องกง มีโรงแรมและรีสอร์ทหรูมากกว่า หนึ่งร้อย โรงแรม มีห้องพักมากกว่า สี่หมื่น ห้องกระจายอยู่ทั่วโลกครับ ส่วนบริษัทแชงกรีล่าโฮเทลจำกัดมหาชน เป็นบริษัทในประเทศไทย ประกอบธุรกิจบริการด้านโรงแรม ให้บริการด้านที่พักอาหารเครื่องดื่มสปา สถานที่รับจัดประชุมและกิจกรรมอื่นๆครับ ตลอดจนให้บริการสิ่งอำนวยความสะดวก และสถานที่เชื่อมโยงกับธุรกิจโรงแรม ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ธุรกิจ ร้านเสริมสวยที่จอดรถ และบริการซักรีด โดยโรงแรมมี สอง สาขาครับ โรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพ และโรงแรมแชงกรีล่าเชียงใหม่ ราคาหุ้นเปลี่ยนแปลงจากต้นปี ติดลบ สิบแปดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ อัตราเงินปันผล สามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี อี ที่ สิบห้าจุดศูนย์สาม ดูจากกราฟแล้วยังลงต่อเนื่องอยู่ครับ อันดับ เก้า หุ้น เอ ดับเบิลยู ซี บริษัท Asset World Corp จำกัดมหาชน เป็นบริษัทในกลุ่ม ที ซี ซี ประกอบธุรกิจโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่น ที่ประกอบธุรกิจหลักในด้านอสังหาริมทรัพย์ ในกลุ่มธุรกิจโรงแรมและการบริการ และกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์ ประกอบด้วยกลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพื่อประกอบกิจการการค้า และกลุ่มธุรกิจอาคารสำนักงาน สินทรัพย์หลักของบริษัทประกอบด้วย โรงแรมและบริการสัดส่วนรายได้ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บริหารโรงแรมแมริออท โรงแรมโอกุระ โรงแรมบันยันทรี โรงแรมฮิลตัน และโรงแรมเซราตัน กลุ่มอาคารสำนักงาน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เพื่อการค้า อาทิโครงการ เอเชียทีค เดอะริเวอร์ฟรอนต์ เกตเวย์แอทบางซื่อ เป็นต้น ราคาเปลี่ยนแปลงจากต้นปี ติดลบ ยี่สิบจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราเงินปันผล ศูนย์จุดสองหก พี อี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดสองสาม เท่า ค่า พี อี สูงสุดในหุ้น สิบ อันดับเลยครับ อันดับ แปด หุ้นแกรน บริษัทแกรน แอสเซท โฮเทล แอนด์ พร็อพเพอร์ตี้ จำกัดมหาชน บริษัทประกอบธุรกิจหลัก สอง ประเภทคือ ธุรกิจโรงแรมและธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ในส่วนของธุรกิจโรงแรม บริษัทมีเป้าหมายในการดำเนินธุรกิจ เน้นการลงทุนในธุรกิจโรงแรมระดับ สี่ ดาวถึง ห้า ดาว โดยจะจัดจ้างบริษัทผู้บริหารโรงแรมที่มีประสบการณ์และมีเครือข่ายทั่วโลกเข้าบริหารงาน โรงแรมในเครือได้แก่โรงแรมเชอราตันหัวหินปราณบุรีวิลล่า โรงแรมเชอราตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปา โรงแรมเดอะเวสเทิร์นแกรนด์สุขุมวิท โรงแรมไฮแอทรีเจนซี่กรุงเทพสุขุมวิท โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตันโฮเทลและทาวเวอร์ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้แก่ โครงการไฮสุขุมวิท สิบเอ็ด คอนโดมิเนียม บูรากูลรีสอร์ท เป็นต้นครับ ราคาเปลี่ยนแปลงจากต้นปี ติดลบ ยี่สิบสามจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ระบุเงินปันผล ค่า พี อี เท่ากับ ศูนย์ อันดับ เจ็ด หุ้นเซ็นเทรล บริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัดมหาชน ผู้นำในธุรกิจโรงแรมและอุตสาหกรรมร้านอาหารในประเทศไทย และระดับโลกครับ โรงแรมและรีสอร์ทในเครือเซ็นทรา เป็นเครือโรงแรมชั้นนำของประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นในปีพศสองห้าสองหก โอ้โห ปีเดียวกับที่ผมเกิดเลยครับ ปัจจุบันก็ สามสิบเจ็ด ปีแล้ว ภายใต้การบริหารงานของบริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัดมหาชน ในชื่อโรงแรมและรีสอร์ทในเครือเซ็นทรัล ปัจจุบันโรงแรมและรีสอร์ทในเครือเซ็นทราดำเนินกลยุทธ์การพัฒนาธุรกิจ โดยการรับบริหารจัดการโรงแรมและรีสอร์ททั้งในประเทศและต่างประเทศ แต่ก็คงยังลงทุนในธุรกิจโรงแรมของตัวเองควบคู่กันไปด้วย เมื่อพบโอกาสที่เหมาะสม ปัจจุบันบริษัทมีจำนวนโรงแรมทั้งสิ้นกว่า เจ็ดสิบ โรงแรม อยู่ใน สิบสี่ ประเทศกระจายอยู่ทั่วโลกครับ และมีร้านอาหารทั้งหมด หนึ่งพันหกสิบสี่ สาขากระจายอยู่ในทั่วโลกครับ ราคาเปลี่ยนแปลงจากต้นปีติดลบ ยี่สิบสามจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อัตราปันผลไม่ระบุไว้นะครับ พี อี ที่ สามสิบหกจุดสามสาม เท่า อันดับ หก หุ้น ดี ที ซี บริษัทดุสิตธานีจำกัดมหาชน หรือเครือดุสิตธานี แบรนด์นี้โด่งดังมานานมากแล้วครับ ดุสิตธานีกรุ๊ปเป็นเครือข่ายที่ให้บริการที่พักอาศัยประเภทโรงแรมและรีสอร์ทในจังหวัดต่างๆ ทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศ และยังเป็นหนึ่งในห้าบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ที่จดทะเบียนเข้ามาตั้งแต่วันแรกที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเปิดทำการ และยังคงมีการซื้อขายอยู่ในปัจจุบัน โอ้โห ยาวนานมากเลยนะครับ เป็นแบรนด์ที่คลาสสิกจริงๆ ปัจจุบันบริหารโรงแรมและรีสอร์ททั้งในประเทศและต่างประเทศรวม สามสิบสาม แห่ง และยังมีโรงแรมที่กำลังจะเปิดให้บริการในระยะเวลา สาม ปีข้างหน้าอีกกว่า ห้าสิบ แห่งทั่วโลก นอกจากโรงแรมแล้วยังมีสถาบันการศึกษาด้วยนะครับ คือวิทยาลัยดุสิตธานี สถาบันการศึกษาระดับอาชีวศึกษาและปริญญา และยังมีโรงเรียนสอนทำอาหารชื่อดังอีกหลายแห่งครับ ดุสิตธานีเชี่ยวชาญด้านการโรงแรมจริงๆครับ ราคาเปลี่ยนแปลงจากต้นปี ติดลบ ยี่สิบเก้าจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราเงินปันผล สองจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ พี อี อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสองหก เท่า อันดับ ห้า หุ้นวีรันด้า บริษัทวีรันด้ารีสอร์ทจำกัดมหาชน กลุ่มบริษัทมีโรงแรมทั้งสิ้นจำนวน หก แห่ง โดยแบ่งเป็นโรงแรมที่เปิดทำการแล้วจำนวน ห้า แห่ง และโครงการโรงแรมที่อยู่ระหว่างการพัฒนาจำนวน หนึ่ง แห่ง สำหรับโครงการอาคารชุดพักอาศัย กลุ่มบริษัทมีโครงการอาคารชุดพักอาศัยที่อยู่ระหว่างการขายจำนวน สาม แห่ง และเมื่อรวมร้านอาหารด้วยจะเป็น สี่ แห่งครับ การประกอบธุรกิจของกลุ่มบริษัทจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มธุรกิจครับ ได้แก่ กลุ่มธุรกิจโรงแรมประกอบด้วยโรงแรมและรีสอร์ทที่มุ่งเน้นการลงทุนในทำเลที่มีศักยภาพใกล้แหล่งท่องเที่ยว การเดินทางสะดวกประกอบด้วยการคมนาคมที่หลากหลาย เพื่อให้สอดคล้องกับทุกกลุ่มเป้าหมายครับ สอง กลุ่มธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ประกอบด้วยโครงการอาคารชุดพักอาศัยประเภท Low Risk และโครงการอาคารชุดพักอาศัยประเภท High Risk และรูปแบบพูลวิลล่า สาม กลุ่มธุรกิจร้านอาหารประกอบด้วย ร้านประเภทอาหาร ขนมหวาน เครื่องดื่มที่สร้างสรรค์รายการอาหารและขนมหวานใหม่ๆ อันเป็นเอกลักษณ์เป็นต้นครับ ราคาเปลี่ยนแปลงจากต้นปีติดลบ สามสิบห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ อัตราเงินปันผล หนึ่ง จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ พี อี ที่ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าสาม เท่า อันดับ สี่ หุ้น U บริษัท U City เป็นบริษัทด้านการลงทุนและการพัฒนาหลากหลายอสังหาริมทรัพย์ทั่วโลก ซึ่งครอบคลุมทั้งโครงการพัฒนาที่ดินและการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยแนวทางเน้นการเติบโตที่ยั่งยืน ตอบสนองชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในปัจจุบัน ควบคู่ไปกับการตระหนักถึงความต้องการด้านสิ่งแวดล้อมสังคมในท้องถิ่น ปัจจุบันดำเนินธุรกิจ สี่ รูปแบบครับ หนึ่ง ธุรกิจโรงแรมและที่พักอาศัย มีโรงแรมในการกำกับดูแล เก้า โรงแรมครับ สอง อาคารสำนักงาน มีด้วยกัน สี่ แห่งทั้งในประเทศและต่างประเทศ สาม ธุรกิจบริการอื่นๆ สี่ ธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อการขาย มีด้วยกัน สิบห้า แห่งครับ ราคาเปลี่ยนแปลงจากต้นปีติดลบ สามสิบหกจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ระบุเงินปันผล พี อี ที่ เก้าจุดศูนย์เจ็ด เท่า อันดับ สาม หุ้น เอส เอช อาร์ บริษัท S Hotel and Resort จำกัด เป็นบริษัทในเครือสิงห์ เอสเตท บริษัทประกอบธุรกิจโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่น ที่ประกอบธุรกิจบริหารจัดการโรงแรมและลงทุนในธุรกิจโรงแรมระดับนานาชาติที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยในปี สองห้าหกสอง บริษัทมีโรงแรมทั้งสิ้นจำนวน สามสิบเก้า แห่ง สี่พันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ห้อง ซึ่งตั้งอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ เช่น มัลดีฟส์ เกาะฟิจิ สาธารณรัฐมอริเชีย สหราชอาณาจักรและประเทศไทย ราคาเปลี่ยนแปลงจากต้นปี ติดลบ สี่สิบสามจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ระบุเงินปันผล พี อี เท่ากับ ศูนย์ ครับ อันดับ สอง หุ้นเอราวัณ บริษัท ดิเอราวัณกรุ๊ป จำกัดมหาชน โดยสามารถแบ่งลักษณะธุรกิจของบริษัทได้ สาม โครงการใหญ่ดังนี้ครับ หนึ่ง โครงสร้างการบริหารทรัพย์สิน สอง ธุรกิจโรงแรมและรีสอร์ท สาม ธุรกิจพื้นที่ให้เช่าอาคารสำนักงานและร้านค้า ในปัจจุบันดิเอราวัณกรุ๊ปเป็นผู้นำการลงทุนในโรงแรมและรีสอร์ทในประเทศไทยและอาเซียน เป็นเจ้าของโรงแรม หกสิบเอ็ด โรงแรม แปดพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ห้อง เป็นพันธมิตรกับ ห้า โรงแรมระดับโลก และเป็นผู้บริหารโรงแรมรวม สิบ แบรนด์ นับเป็นอีกหนึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านการโรงแรมของประเทศไทยเลยครับ ราคาเปลี่ยนแปลงจากต้นปีติดลบ สี่สิบหกจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ อัตราเงินปันผล สองจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ พี อี ที่ เจ็ดสิบแปดจุดเก้าหนึ่ง เท่า อันดับหนึ่งได้แก่ หุ้นมิ้น บริษัทไมเนอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน คือกลุ่มบริษัทดำเนินธุรกิจหลักในด้านการลงทุน การประกอบกิจการโรงแรม ภัตตาคาร อาหารและเครื่องดื่ม การจำหน่ายและผลิตสินค้า โดยประกอบกิจการส่วนใหญ่ในประเทศไทย และประกอบกิจการในประเทศต่างๆ ได้แก่ประเทศสิงคโปร์ มาเลเซีย จีน มัลดีฟส์ อาหรับเอมิเรตส์ ศรีลังกา ออสเตรเลีย และที่ต่างๆ ทั่วโลก บริษัทได้ขยายธุรกิจจนปัจจุบันได้กลายเป็นผู้ประกอบธุรกิจพักผ่อนและสันทนาการที่ใหญ่ที่สุดรายหนึ่งในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ประกอบด้วยโรงแรมและรีสอร์ทกว่า ห้าร้อยสามสิบ แห่ง ร้านอาหารกว่า สองพันสามร้อย สาขา และมีจุดจำหน่ายสินค้ากว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ แห่งในประเทศไทย และอีก หกสิบสาม แห่งทั่วโลกครับ ราคาเปลี่ยนแปลงจากต้นปี ติดลบ ห้าสิบจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ อัตราเงินปันผลไม่ได้ระบุไว้ครับ พี อี ที่ สิบจุดหกสาม เท่า
ครับเป็นไงบ้างครับกับ สิบ อันดับหุ้นกลุ่มโรงแรมที่ผมได้นำเสนอนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะซื้อหุ้นที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะครับ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูรายละเอียดให้มากกว่าที่ผมหามาให้นะครับ เช่นงบการเงินนะครับ รายได้และหนี้สินนะครับ หลายๆอย่างเลยนะครับ ให้ศึกษารายละเอียดมากกว่าที่ผมให้มาอีกนะครับ ผมให้มาเป็น guideline เท่านั้นนะครับ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับ สิบ อันดับหุ้นกลุ่มโรงแรมที่ผมนำมาเสนอ เพื่อนๆสามารถเม้นมาพูดคุยกับผมได้นะครับ หรือเพื่อนๆมีหุ้นตัวไหนอยากจะแนะนำหรือกลุ่มไหนอยากแนะนำก็เม้นมาได้เลยครับ ผมก็อยากฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆทุกคนครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันก่อน สวัสดีครับผมร่ำรวยกันทุกคนครับ ไป